สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับในคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มควันหลงหลังศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์นะครับที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติบาเรนไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองเกมนี้มีหลากหลายประเด็นต้องมาพูดถึงกันนะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับในคลิปนี้นะครับมาพูดถึงควันหลงของศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์นะครับที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยพบกับทีมชาติบาเรนนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยสำคัญอย่างมากแฟนบอลชาวไทยให้การจับตามองเยอะจริงๆนะครับเพราะว่าอุ่นเครื่องนัดนี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวทีมชาติไทยนะครับจะไปลุยศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกโดยจะพบกับมาลดีฟศรีลังกาแล้วก็อุซเบกิสถานกับเป้าหมายไปเล่นเอเชียนคัพรอบสุดท้ายได้เพราะฉะนั้นในการอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ดีนะครับที่ทำให้มาโน่ โพลกิ้งได้ทดลองทีมได้คัดเลือกนักเตะชุดที่ดีที่สุดไปแข่งขันที่อุซเบกิสถานนะครับก่อนจะอุ่นกับบาเรนเนี่ยทีมชาติไทยเนี่ยอุ่นเครื่องมาแล้วสองแมตช์อุ่นเครื่องแบบปิดกับบาเรนไปก่อนหนึ่งแมตช์ชนะไปสามต่อหนึ่งวันนั้นเนี่ยชาววัดยิงหนึ่งประตูแล้วก็พี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนยิงสองประตูแล้วก็ล่าสุดอุ่นเครื่องที่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเอาชนะเติร์กเมนิสถานไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากประตูชัยของพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนและต้องโคจรมาพบกับทีมชาติบาเรนซึ่งคราวนี้เป็นการอุ่นเครื่องแบบ A แมตช์เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะคนละแบบกับอุ่นเครื่องแบบปิดที่ชนะบาเรนเพราะบาเรนเขาก็ใส่นักเตะชุดเต็มมาเลยเหมือนกันเพราะว่ามันคิดคะแนน FIFA Ranking และที่สำคัญนะครับทีมชาติบาเรนเนี่ยพูดง่ายๆว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าจะแข็งแกร่งที่สุดของทีมชาติไทยในรอบหลายๆเกมเพราะบาเรนเนี่ย ranking ฟีฟ่าอยู่อันดับที่แปดสิบเก้าของโลกนะครับส่วนไทยเราอยู่ที่อันดับที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดถ้าเกิดเราชนะบาเรนได้เนี่ยมันจะทำให้คะแนนเราได้เพิ่มเยอะมากๆนะครับแต่ปรากฏว่าเกมนี้ก็ไม่ชนะแต่ไปพูดถึงเกมนี้กันหน่อยมาโน่ โพลกิ้งนะครับยังคงขาดนักเตะจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ยังปล่อยให้พักอีกสักนิดนึงก่อนเพราะต้องยอมรับนักเตะบุรีรัมย์ค่อนข้างล้าหลังจากไปเล่นฟุตบอลถ้วยมาหลายรายการก็ให้นักเตะบุรีรัมย์ refresh ร่างกายก่อนจะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะ full team ก็ยังขาดพี่อุ้มธีราทรเช็คสุประโชคสารชาติพี่แชมป์ศิวรักษ์พี่ยงพรรษาซึ่งเป็นตัวหลักๆทั้งนั้นขณะที่สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ที่มาโน่จัดก็เรียกได้ว่ามีการ rotation ให้โอกาสนักเตะลงไปเล่นหลายๆคนนะครับประตูเกมนี้ใช้เป็นกิติพงษ์ภูแถวเชือกที่ฟอร์มดีกับ บี จี นะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงขณะที่แนวรับเนี่ยสี่คนนะครับแบ็คขวาเป็นทิสตองโดแบ็คซ้ายพิรพัฒน์โนชัยยาคู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นจักรพันธ์ไพสุวรรณจับคู่กับธนบูลเกษารัตน์นะครับแดนกลางเนี่ยถือว่าเป็นแดนกลางที่ดีมากๆและก็เป็นพี่ตังสารัชอยู่เย็นจับคู่กับ เต้พิธิวัฒน์สุกิจธรรมกุล มิดฟิลด์ตัวรุกเป็นทิติพันธ์พ่วงจันทร์ซ้ายบดินทร์ขวาเป็นปฐมพลหน้าเป้าเป็นพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับก็ถือว่ามาครบเต็มที่เหมือนกันส่วนบาเรนก็จัดหนักชุดใหญ่ชุดเต็มเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเริ่มเกมมาเนี่ยทีมชาติไทยต้องบอกว่ามาด้วยแรงกระหายมาด้วยแรงฮึดนะครับเล่นต่อหน้าแฟนบอลที่ บี จี Stadium ที่เข้ามาชมกันเยอะโอ้โห passion มาเต็มเลยในช่วงสิบนาทีแรกถ้าใครสังเกตนะครับแล้วก็จังหวะที่เราไม่ได้ประตูขึ้นนำเนี่ยโอ้โหต้องชื่นชมจังหวะที่บดินทร์ผาลานะลูกนี้เป็นเหลี่ยมฟุตบอลจริงๆครับถึงบอลก่อนแล้วก็โดนกองหลังบาเลนสกัดจากข้างหลังก็ล้มแล้วก็เป็นจุดโทษอันนี้ก็เป็นจุดโทษอย่างชัดเจนก่อนจะเป็นพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับรับหน้าที่สังหารเข้าไปอย่างเยือกเย็นเลยส่งให้ทีมชาติไทยของเรานำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์พอทีมชาติไทยนำปุ๊บเนี่ยรูปเกมของทีมชาติไทยหลังจากนั้นในช่วงสิบนาทีกว่ายังคงดีอยู่นะครับยังมีจังหวะได้ยิงของทิติพันธ์พ่วงจันทร์ยังมีจังหวะการสร้างสรรค์เกมนะครับบอลจากซ้ายขวาเออดูดีอ่ะในช่วงสิบนาทีแรกแต่พอเล่นไปเล่นมาเนี่ยเหมือนจะเพลาเกมลงไปมาโน่อาจจะให้นักเตะแบบเล่นผ่อนคลายมากขึ้นไม่ต้องไปเล่นแบบหนักเพราะว่าเป็นเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์และอย่างทีมชาติไทยนำก็เลยเป็นเน้นการเคาะบอลเป็นหลักมีจังหวะค่อยเข้าทำส่วนบาเรนเขาก็มาเหมือนกันนะครับก็ใช้ความสามารถจังหวะการตัดหลังลายเล่นกับแนวรับของคู่ต่อสู้อย่างทีมชาติไทยเราเขาก็มีลุ้นแต่จริงๆทีมชาติไทยโอกาสเยอะกว่าบาเรนเหมือนกันนะโดยเฉพาะ จังหวะลูกที่พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาทำชิ่งให้บดินทร์ผาลาหลุดไปลูกนั้นเนี่ยผมว่าถ้ายิงดีๆอ่ะน่าจะเข้ามากเพราะทีมชาติไทยเนี่ยยิงไม่ได้นะครับและอีกอย่างทีมชาติไทยมักจะมีข้อผิดพลาดตรงเนี้ยคือจริงๆเนี่ยมันจะจบครึ่งแรกอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าว่าสมาธิของเกมรับไปเสียนิดเดียวครับเจอบาเลนคอสเข้ามาไปที่เสาสองแล้วก็โดนยิงเข้าไปหนึ่งต่อหนึ่งซึ่งยิงเสร็จเนี่ยมันหมดเวลาซึ่งผมมองว่าจังหวะแบบนี้เราไม่ควรจะเสียประตูนะครับเป็นจังหวะที่เป็นบทเรียนเลยเพราะฟุตบอลเนี่ยมันห้ามเสียเวลาห้ามเสียประตูกับลูกแบบนี้ในช่วงเวลาที่มันจะจบครึ่งแรกถ้าจบ หนึ่งศูนย์ เข้าไปในห้องแต่งตัวเนี่ยมันจะคนละ feel แต่เนี่ยจบด้วยการเสมอหนึ่งต่อหนึ่งเข้าไปในห้องแต่งตัวเนี่ยผมบอกเลยว่ามันน่าเสียดายนะครับคือครึ่งแรกโอเคสิบนาทีแรกทีมชาติไทยดูดีเหมือนกันแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยเกมรุกต้องยอมรับเริ่มเพลาลงไปจังหวะทำก็ไม่ค่อยเร็วเหมือนกับในช่วงสิบนาทีแรกนะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามาโน่มองว่า หนึ่งศูนย์ พยายามรักษาสกอร์ไม่ได้จะโหมหนักมากแล้วก็สุดท้ายเล่นไม่เป็นธรรมชาติตัวเองก็โดนตีเสมอนะครับจากนั้นในครึ่งหลังลงมาเนี่ย โอเคทีมชาติไทยก็ยังคงมีโอกาสจากพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาเอาจริงๆถ้าบอลถึงพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาพี่มุ้ยสามารถทำอะไรได้แต่เพียงแค่ว่าในเกมเนี้ยคนที่จะไปช่วยพี่มุ้ยอ่ะน้อยเกินไปหน่อย แนวรุกริมเส้นน่ะไม่สามารถจะเข้ามาช่วยพี่มุ้ยได้เยอะเช่นเดียวกับมิดฟิลด์ตัวรุกพอใช้เป็นทิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่เขาไม่ใช่เป็นรุกธรรมชาติเนี่ยพี่มุ้ยเขาก็ค่อนข้างโดดเดี่ยวแต่ถ้าถามว่าบอลถึงพี่มุ้ยเนี่ยเขาก็ทำทุกอย่างที่เขาทำได้แล้วนะครับในวัยสามสิบกว่าแบบเนี้ยผมว่าพี่มุ้ยก็ยังคงไว้ใจได้มีจังหวะยิงเกือบเข้าต่างๆแต่จริงๆครึ่งหลังเราก็เกือบโดนหลายครั้งนะครับจังหวะที่บาเลนเนี่ยที่ทิตองโดไปเสียบอลใช่ไหมแล้วเขา transition กลับมาไวลูกนั้นหลุดมาสองคนแต่โชคดีที่บาเลนเขายิงไม่คมแล้วก็เป็นกิติพงษ์ภูแถวเชือกอะคอยไปดักไว้ได้จังหวะสุดท้ายแต่พอเล่นไปเล่นมาต้องยอมรับทีมชาติไทยของเราค่อนข้างยุบอย่างมาก เหมือนว่าสภาพร่างกายต่างๆนะแล้วบาเลนเขามาครึ่งหลังมาเพสใส่มาไล่บี้ใส่เขารู้ว่าไทยเหมือนจะไม่ได้เร่งเหมือนครึ่งแรกจากนั้นบาเลนก็มีโอกาสเยอะส่วนเกมรุกของทีมชาติไทยเนี่ยต้องยอมแล้วว่าว่าเบาลงไปเลยในครึ่งหลังก่อนที่มาเสียประตูอีกแล้วครับในช่วงท้ายเกมสำหรับทีมชาติไทยลูกนี้ก็เรียกว่าประกบตัวกันผิดพลาดปล่อยให้คอร์สเข้ามาแล้วก็เจอ tap in ในกรอบเขตโทษก็ สองหนึ่ง หลังจากนั้นทีมชาติไทยก็เรียกได้ว่าเร่งไม่ขึ้นก็แพ้ไปคือเกมนี้เจอปัญหาคือจริงๆเรามีโอกาสจบสกอร์นะแต่เราจบกันไม่ค่อยคมอ่ะถ้าจบคมๆผมว่าถ้าเรานำเป็น สองศูนย์ น่ะเราก็ทำได้และก็อีกอย่างเรามักเสียประตูแบบง่ายๆไปหน่อยแล้วมาโดนแบบในช่วงนาทีบาปที่มันไม่สามารถแก้ตัวได้อย่างลูกแรกมันจะจบเกมอยู่แล้วอ่ะในครึ่งแรกอ่ะมาเสียแบบนั้นปุ๊บโอ้โหโมเมนตัมมันก็เปลี่ยนนะครับแล้วก็ในช่วงครึ่งหลังจริงๆเราก็ยื้อได้แล้วนะเสมอก็โอเคนะแต่พอมาเสียประตู สองหนึ่ง เนี่ยมันก็แทบจะจบเลยมันก็กลับมายากแต่จริงๆถ้ามองในข้อดีนะครับมันยังมีข้อที่ต้องแก้ไขผิดพลาดอีกเยอะเลยโดยเฉพาะตำแหน่งตัวรุกเนี่ยเห็นได้ชัดว่าพี่เจชนาธิปคือคนสำคัญของทีมชาติไทยชุดนี้นี่คือการบ้านชิ้นใหญ่ของมาโน่ โพกิ้งว่าตำแหน่งที่อยู่กองหลังพี่มุ้ยที่อยู่ ข้างหลังกองหน้าอย่างพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาเนี่ยใครจะเป็นคนเล่นเพราะมาโน่เหมือนใช้ทิติพันธ์พ่วงจันทร์มาสองเกมแล้วแต่ปรากฏว่าทิติพันธ์พ่วงจันทร์ด้วยการที่เขาไม่ใช่ไม่คือตัวรุกธรรมชาติเขาวิ่งเยอะจริงนะครับแต่จังหวะทีเด็ดที่ขาดเนี่ยมันไม่เหมือนพี่เจชนาธิปไงมันก็เลยจังหวะสุดท้ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะใช้วรชิตก็ยังใช้ไม่ได้เต็มที่เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่เล่นอยู่หลังพี่มุ้ยเนี่ยสำคัญ มาโน่ต้องไปหาแล้วว่าใครจะมาเล่นผมแอบเสียดายพิชาอุทานะผมว่าตำแหน่งนี้พิชาอุชาน่าจะเล่นได้นะครับอีกอย่างเกมเนี่ยผมว่าบอลแนวลึกของทีมชาติไทยน้อยไปหน่อยอาจจะเป็นเพราะว่า เอาจริงๆคู่กลางอย่างพี่ตังกับเต้พิธิวัฒน์เนี่ยเขาเล่นเกมรับได้ดีนะเขาคอยไล่บี้ลอยคอยเคลื่อนที่ได้ดีแต่เสียอย่างเดียวคือบอลแนวลึกไม่ค่อยมีบอลแนวลึกทีมชาติไทยเนี่ยจะมีจากพี่อุ้มธีรทรมีจากวิรเทพป้อมพันธ์แต่วันนี้ทั้งสองคนไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงพี่อุ้มยังไม่ได้เข้าแคมป์เพราะว่าได้พักก่อนส่วนวีรเทพก็ได้พักในเกมนี้ก็เลยขาดบอลแนวลึกไปนิดนึงก็คิดซะว่าเกมนี้เป็นเกมอุ่นเครื่องหนึ่งเกมนะครับให้เราได้เห็นข้อผิดพลาด เพื่อจะไปแก้ไขก่อนไปเล่นเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเพราะเอเชียนคัพรอบคัดเลือกจะพลาดไม่ได้แล้ว มาโน่โพกิ้งต้องเน้นคือการเจอมาลดีฟกับศรีลังกาเนี่ยถามว่ามันง่ายไหม แน่นอนมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับเพราะว่าทีมที่มันเล่นฟุตบอลเอเชียนคัพทุกทีมมันก็อันตรายหมดแหละเพราะฉะนั้นก็ต้องโฟกัสชนะให้ได้ทั้งสองแมตช์แล้วไปวัดกับอุซเบย์เนี่ยซึ่งอุซเบย์ก็แข็งแกร่งนะครับผมว่าฟุตบอลอุซเบย์ไม่ธรรมดาย่านตะวันออกกลางเนี่ยคือจริงๆรูปเกมของทีมจากตะวันออกกลางดูอย่างบาเรนวันนี้คือไม่ได้แบบจะครองบอลบุกใส่ทีมชาติไทยอะไรขนาดนั้นแต่แค่ว่าเขามีโอกาสจบสกอร์เขาทำได้หมดนะครับทีมจากตะวันออกกลางเป็นแบบนี้คือถ้าเกมรับเราพลาดกันง่ายๆและเสียสมาธิเรามักจะโดนได้อันนี้อันนี้ต้องระวังให้เป็นอย่างดีนะครับส่วนคนที่ผมมองว่าโอเคในเกมนี้อ่ะก็ต้องเป็นพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาแหละยังไว้ใจได้ในตำแหน่ง กองหน้าผมชอบกิติพงษ์ภูเดี่ยวเชือกอีกหนึ่งคนนะเขาเป็นประตูที่กล้าบิวอัพดีแต่แค่ว่าจังหวะเซฟวันนี้ต้องยอมแล้วว่าเซฟไม่ได้เพราะมันจ่อจริงๆนะครับผมว่ากิติพงษ์ภูเดี่ยวเชือกบิวอัพสนุกนะครับขณะที่คนอื่นๆที่ต้องปรับก็ที่ต้องโดครับที่ต้องโดกับบทบาทแบ็คขวาแบ็คซ้ายในนามทีมชาติไทยจริงอยู่เขามีพละกำลังนะครับแต่เรื่องของ timing การเล่นฟุตบอลเนี่ยยังต้องใช้เวลาจริงๆและแน่นอนครับเขาเขาก็ยังมีข้อผิดพลาดให้เห็นอยู่หลายครั้งก็ต้องไปแก้ไขต้องไปปรับปรุงสำหรับทิศตองโดนะครับ ส่วนมิดฟิลด์ตัวกลางผมว่าการเล่นเกมรับโอเคนะพี่ตังสารัตกับเต้พิธิวัฒน์ ขณะที่ริมเส้นสองฝั่งเนี่ยผมว่าบดินทร์ผาลาครึ่งแรกโอเคนะเขาเรียกจุดโทษได้แล้วก็มีจังหวะเชื่อมกับพี่มุ้ยยังโอเคแต่แค่ว่าเขาไม่ได้ดีตลอดทั้งเกมมีช่วงหนึ่งที่หายก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกไปขณะที่อีกหนึ่งคนมิกกี้ปฐมพลเนี่ยถ้าคุณดูมิกกี้เล่นที่ บี จี เนี่ยเขาจะเป็นคนที่การเคลื่อนที่ดีไปกับบอลเร็วมากจังหวะสุดท้ายนี่เขามักจะโอเคแต่เล่นทีมชาติมิกกี้ปฐมพลเขาเหมือนค่อนข้างกดดันตัวเองเยอะจนเกินไป คือจังหวะ timing ของเขาดีแล้วนะแต่เขามักจะไปพลาดจังหวะสุดท้ายอ่ะทั้งการกระชากบอลในการเข้ากรอบเขตโทษคู่ต่อสู้หรือการเปิดบอลต่างๆอ่ะผมว่ามิกกี้ต้องปรับผมแอบเสียดายปีกขวาหนึ่งคนนะ น่าเสียดายตรงที่เขาเจ็บมายาวแล้วเขาเขายังไม่ได้โชว์ฟอร์มให้มาโน่โพกิ้งประทับใจในช่วงท้ายซีซั่นขนาดนั้นเพราะเขาเพิ่งได้กลับมาคือเจริญศักดิ์วงกรคือเจริญศักดิ์วงกรเป็นนักเตะที่ timing ดีและเปิดบอลแม่นผมว่าเจริญศักดิ์วงกรเนี่ยถ้าเกิดเขาฟิตฟิตแล้วกลับมาฟอร์มดีผมว่าเจริญศักดิ์จะตอบโจทย์ตรงนี้ได้แต่ปัญหาของทีมชาติไทยนะคือเกมรับอาจจะต้องหาคู่เซนเตอร์ที่ที่ไว้ใจได้เพราะต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าใครจะเป็นตัวจริงในเอเชียนคัพนะ วิรเทพเฉลิมศักดิ์จักรพันธ์ธนบูรณ์เพราะแต่ละคนต่างได้รับโอกาสหมดรอดูอีกอย่างไม่ใช่คู่เซนเตอร์ใน เอ เอฟ เอฟ ด้วยเพราะมาเนลทอมกับกฤษดากาแมนไม่ได้อยู่ในทีมชุดนี้มาเนลทอมเจ็บกฤษดากาแมนไป ยู ยี่สิบสาม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการบ้านแล้วก็ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกก็ต้องหาคนมาแทนที่ของพี่เจชนาธิปต้องหาคนที่มาเล่นแล้วแบบให้เข้ากับพี่มุ้ยเลยแบบนี้ก็รอดูนะครับถือว่าเป็นเป็นการบ้านที่มาโน่โพกิ้งต้องแก้ไขและอย่างมาโน่โพกิ้งเสียสถิตินะครับการพ่ายแพ้บาเรนเกมนี้เนี่ยเท่ากับว่ามาโน่โพกิ้ง พ่ายแพ้เกมแรกในการคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็เสียสถิติก่อนไปเอเชียนคัพรอบคัดเลือกแต่ก็มองในแง่ดีว่านี่คือเกมอุ่นเครื่องหนึ่งเกมยังมีสิ่งที่เราต้องไปแก้ไขไปปรับปรุงและหวังว่าในเอเชียนคัพเราจะดีขึ้นแล้วกันนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงในคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามากันหน่อยส่วนตัวก็ให้กำลังใจทีมชาติไทยเต็มที่นะครับผมว่าแพ้เพื่อได้เห็นข้อผิดพลาดก่อนจะไปปรับปรุงแก้ไขและไปฟอร์มดีในเอเชียนคัพแล้วกันนะครับอ่ะประมาณนี้นะใน channel ต้องซุยเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับอ่ะคลิปนี้ไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ